หมายถึงพี่ๆแฟนคลับครับผม
อ่า
ส่วนอันนี้โอ้โหภูมิใจนำเสนอมาก อาซาครับผม รักมากอันนี้
มันเกินปะ
ฮะผมแถมให้ไง
ได้ได้ได้
ต่อมาเป็นปี 2022 นะครับ ก็อยากมีโอกาสได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ หลายๆ อย่างที่ยังไม่เคยได้ทำนะครับผม
ครับ
ข้อที่ 2 นะครับ อยากเลี้ยงสุนัขครับ
สุนัขชื่ออะไร ถ้ามี
ยังไม่คิดเลย <laughs> ยังไม่รู้เลยครับพี่
ด็อกบาร์
ด็อกบาเอ้ย
เออ
สุดยอด ด็อกบา
แปลว่าอะไรวะ
เป็นชื่อนักบอล
อ๋อ
ชื่อนักบอลเขาชื่อด็อกบาจริง
อ๋อโอเค
เก่งด้วยเก่งด้วย ข้อสุดท้ายนะ อยากให้โควิดหมดไปครับผม
อ่า
อันนี้เขียนแทนความในใจทุกคนเลย
ถูกต้อง
แค่นี้แหละ
จ้ะ
ไปดิครับ เอาของพี่ไมค์เลยของพี่ไมค์เลย คนอื่นเขาอยากดูของพี่ไมค์กันละ
มาอันนี้ต้อง present ใหญ่ๆ
เขาไม่ได้อยากดูมันโชว์แล้ว
โอ้โห
โคตรคาดหวังเลยเนี่ยคนสุดท้ายเนี่ย
เอ๊ะแล้ว22อยู่อีกหน้าหรือเปล่านะเดี๋ยวก่อน
น้องก่อนดิใจเย็นๆตอนเนี้ย
อ๋อ
ตอน 22 มาไม่ทันแล้วนั่งดูสคริปต์อยู่เออมีประมาณนี้แหละอ่ะ21ของเราไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเรามีเกมต่อให้พวกคุณอีกหนึ่งเกม
หรือว่ามีแค่นี้